เพลงที่ขอมาเมื่อกี้เนี่ยร้องได้นะคะแต่ไม่เกินเจ็ดคำนะคะ เมื่อกี้ขอเพลงอะไรนะ รักได้ครั้งละคนเชื่อใจได้คนละครั้งใช่ไหม ผู้หญิงอย่างฉัน รักผู้ชาย
ไม่ออกเสียงด้วยนะ
ร้องได้ร้องได้ทุกเพลงเอาเพลงอะไรคะเอาเพลงอะไรคะ ไม่ใช่แฟนทำแฟนไม่ได้ คนที่ไม่ใช่แฟนทำแฟนผิด
เอามันอย่างนี้เหรอครับ
ได้ได้หัวหน้าได้ได้ได้เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอาเพลงอะไรคะเพลงอะไรคะ อ่ะเพลงอะไรคะแฟนเก็บ แฟนเก่งอยู่แบบเจ็บเจ็บอยาก
เฉียดเฉียดแล้ว
เฉียดแล้ว เพลงละเกือบล้านเลยนะเฮ้ย เพลงอะไรอีกคะเพลงอะไรคะ รอเป็นคนถัดไป ก็อยากจะขอ เป็นคนถัด
โอ้ย เหนื่อยแทนครับหัวหน้า
ก็ร้องได้ทุกเพลง
เออ
อ่าเห็นไหมล่ะหนูทำตามสัญญานะฮะเราจะทำตามสัญญา
อันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้
เดี๋ยวครับ
อันนี้ไม่ใช่นะครับ
อ๋อ
อย่าไปยุ่งกับเขาเลยครับ
อ่าโอเค